อยู่นี่แล้วกัน เห็นปะ ก็รถนะ
เลือกเลยจ้ะ
ซื้อลูกกุ้งครับ
ค่ะ
เอาลูกกุ้งนะ ครับ
น้องโทรเลยสั่งไว้ปะ
โทรมาแล้วครับ
โทรมาแล้วใช่ปะ
ใช่แต่ยังไม่ได้บอกว่ากี่ตัว
เอากี่ตัว
20ครับ
มีอะไรมาใส่ปะ
ไม่มีครับพี่
เดินไป เอาที่20เอาตัวเท่าไหร่ ตัวเท่าไหร่5 4 3
เอาไซส์
พี่แก้กุ้งก็โทรมาแล้วแต่ยังไม่ได้บอกว่าเอากี่ตัว
เอา
เขาเคยมาอยู่
ใช่ใช่ใช่
เพราะเห็น
<laughs> เอา20ครับ
20 ตัว
ใช่
เดินไม่ต้องเลยไปกระโทษเขา ถูกนั่งได้
บรรยากาศร้อนมาก
โอ้โหร้อนมาก
ขับมาผมแวะ2 รอบอ่ะ
ครับมาแล้วอู่ว่าพี่มันร้อน
ครับผม แล้วก็แวะซื้อลูกกุ้งร้านลุงแกะนะครับผมคืนนี้ เราก็จะตีปลาม้ากันเหมือนเดิม ไม่รู้ครับว่าจะได้สักกี่ตัวแต่ก็ซื้อไปก่อน <laughs> ครับเดินทางต่อสู่ ที่พักเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kit Fishing Thailand นะครับผม ก็วันนี้ ได้มีโอกาสมาอีกครั้งนึงครับผมที่แพสนามชัยนะครับผม เราไม่ได้มาประมาณเป็นปีแล้วครับเพราะว่า ล่าสุดจำได้ว่ามาแค่ครั้งเดียวนะครับผมมาถ่ายคลิปที่นี่แค่ครั้งเดียวแล้ว ที่ถ้าจำไม่ผิดจะมีคุณจุ๋ม มาด้วยนะครับผมเป็นแขกรับเชิญในตอนนั้นนะครับผมตอนนี้ก็มาเอง ก็คิดว่าไม่ได้มานานแล้วครับผมมาไม่ได้มาเป็นปีแล้วก็ลองดูครับผมแล้วก็ช่วงนี้ ปลากำลังเข้านะครับผมกุ้งกำลังเข้าก็เลยว่าจะมานั่งตกกุ้งแต่เสียท่าครับ เรื่องหัวใจไก่มา พอดีทางแพมีไส้เดือนขายนะครับผมก็เลยติดไส้เดือนมาแทนแล้วก็เตรียมลูกกุ้งมาด้วยครับผมแวะจากที่เห็นในคลิปตอนต้นนะครับผมแวะที่ร้านน้าแกะ ก็แวะซื้อลูกกุ้งมาก็เหมือนเดิมครับมายังไงมาพยาก็ต้อง ตีปลาม้า ด้วยแน่นอนอยู่แล้วครับโอเคครับก็ แดดเริ่มจะร่มแล้วเราลุยกันเลยดีกว่าครับผมลุย ผมตอนนี้ก็ประกอบเบ็ด เสร็จแล้วนะครับตีก็มีตีตะกร้อไปนะครับผม2คัน นะครับผมแล้วก็จะมี2คันนี้ นะครับ เอาไว้ตีปลาม้าเดี๋ยวรอให้มืดก่อนเดี๋ยวจะตีปลาม้านะครับผมแล้วก็มีนี่ครับ2คันนี้ไว้ตกกุ้งครับผมก็ตกตรงนี้แหละแล้วมีอีก1คันครับ ยังไม่ได้ประกอบ เพราะว่าคันนี้ คันฟรีสไตล์ครับทำอะไรก็ได้โตแล้ว <laughs> คันนี้คือคัน speed 9 ฟุตนะครับผม ก็ตีปลา ตีลูกปลาก็ได้ตีปลาม้าก็ได้ครับผมตีลำก็ได้ก็เลยยังไม่รู้จะทำอะไรกับมันดีเพราะว่าวันนี้เอามาเพิ่มอีกคันหนึ่งไว้ตี ไว้ตกกุ้ง ก็เลยมีเหลือ ตอนนี้ก็บรรยากาศครับผม พระอาทิตย์เริ่มตกแล้วเริ่มไม่ร้อนแล้วมาดูบรรยากาศรอบแพกันนะครับพอดียังไม่ได้ให้ดูเนาะ ประมาณนี้ เนี่ย พระอาทิตย์จะตกหน้าแพนะครับผม ประมาณนี้พระอาทิตย์ขึ้นหลังแพอันนี้เป็นตัวแพนะครับ ก็ฝั่งตรงข้ามนะฮะอาจจะมองไม่เห็นนะครับผมก็จะมีแพของ เจ้าอื่นครับผมติดติดกันเลยแต่ฝั่งนี้ จะมีแค่ของเจ้าเดียวนะครับผมแล้วก็มีตรงนู้นอีกครับเจ้าหนึ่ง ที่ผมนับได้ครับผมตรงนี้ก็จะมี1 2 3 4ประมาณ4เจ้าถ้าของสนามชัยด้วยก็ประมาณ5ครับผม5แพที่ไม่ใช่5แพ5เจ้าของแต่ว่าจำนวนแพตรงนี้ก็ เป็น10หลังนะครับผม โอเคครับก็มาลุ้นกันครับว่าคืนนี้จะได้ปลาอะไรบ้างนะครับผมก็ตีตะกร้อไปแล้วล่ะก็มีต่อกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแต่ปลาขึ้นเยอะนะครับ ปลาขึ้นหน้าแพเยอะมากนะครับผม แต่ก็ไม่รู้จะกินหรือเปล่า ตอนนี้ลองตีไกลดูก็มีตอดๆครับแต่ไม่กินเท่าไหร่เดี๋ยวลองตีใกล้ดูเห็นมีสวายขึ้นด้วยครับผมตั้งแต่ตอนมาแล้วโอเคครับลุย ไม่อยู่แล้ว ไม่เล็กนะเว้ย ได้อยู่ ไม่ใช่ปลา หนู ไม่ใช่ปลา
แล้ว
กุ้ง มาแล้วครับหนึ่งตัว
อุ้ยได้
กะอยู่แล้วไม่ใช่ปลาหรอกดึงอย่างเงี้ย
ได้คุยอีกแล้วเหรอ
ได้กุ้งมาอีกหนึ่งตัว เอาละครับกุ้งแม่น้ำ มาเป็นตัวแรกเลยครับ ไอ้อันนี้เราก็ไม่แน่ เล่นไปก่อนแป๊บนึง อันนี้ก็ไม่แน่เนี่ย ไม่อยู่เว้ย ไม่อยู่ กะแล้วต้องเป็นกุ้งเห็นมันดึงดุบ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  ครับผม ตัวแรกของการตกปลาที่แพนี้คือกุ้งแม่น้ำเลยครับ คันตกกุ้งยังไม่ลงเลยครับได้กุ้งมาแล้ว โอเคเปิดเลิกมาดีครับผมวันนี้ <laughs> เล็กกว่าเมื่อกี้ เล็กไปแบบถนัดตาเลยครับ แต่ตัวนี้เต็มปากเต็มคำนะครับผมโอ้ยรีบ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  เต็มปากเต็มคำนะครับผม เอาไว้ก่อนครับเล็กใหญ่นับหมด ได้กุ้ง
ไม่ใช่กุ้งแม่น้ำปะ
<laughs> กุ้งแม่น้ำ
ทำไมมันไม่มี
มินิมอล <laughs> ตัวเล็กใช่ไหม
ไม่เคยเห็น ไม่ถ่ายกล้องอยู่ปะ
ปกติ ถ่ายอยู่ ปกติตัวเล็กใช่ไหมล่ะ
อืม
ไอตัวใหญ่นี่ตัวนี้ <laughs> มินิมอล อ๋ออีนิบ ครับผมไส้กุ้งไซส์มินิมอลของเราตอนนี้หล่นน้ำไปแล้วครับ <laughs> ตัวเล็กกว่าตากระชังผมอีก ก็ไม่เป็นไรครับตัวยังเล็กอยู่เนาะปล่อยไปโตก่อน ก็ตามนั้นครับผมลืมไปเลยว่าตากระชังที่เอามาวันนี้มันใหญ่ก็เลยพอใส่ปุ๊บยกขึ้นมาดูหล่นตุ้มหายไปเลย <laughs> นี่ครับตามนั้นครับผม ตกใหม่ตกใหม่ ครับลุย มีตัวมีตัวงี้มีตัว
สักทีสิสักไซ
มันชอบกัดแล้วฉากออกอ่ะไม่ตามเหยื่อ เบื่อตรงนี้แหละ กัดเสร็จแล้วมันฉากออกมันไม่ตามอ่ะ ไม่อยู่แล้วด้วย ไม่อยู่แล้ว
อืม ก็เขาไม่ยกเลย
<laughs> ไซส์เท่าเมื่อกี้เลยไหม นี่ครับผม น่าจะเจอไซส์นี้นะครับ น่าจะโตไม่ทันแล้วล่ะ ครับผม ตัวที่3มาแล้วครับ ใหญ่หนึ่งครับผมโอ้ยหนีบ ใหญ่หนึ่งเล็กสองครับตอนนี้ อันนี้ผมจะไม่พลาดแล้วครับ ต้องใส่กระชังเกลียวเล็ก <laughs> ตาเล็กแล้ว <laughs> พายอยู่อันนี้ โอเค ครับผม ดึงออกลอกออกนะครับผมกินลูกกุ้งนะครับปลากายเรา เดี๋ยวรอที่ช้อนอยู่นะครับ น่าจะกินลึกแล้วครับผม ไม่ทันได้ถ่ายครับวิ่งมาวัดก่อน โอ้โหโดดครับ ว่าไม่ต้องแล้วมั้ง เอื้อมมือเหอะ รอที่ช้อนก็ช้าเรื่องครับ เอื้อมเลยดีกว่า นึกว่าปลาม้าครับผมได้เป็นปลากายนะครับผมตัวนี้ ไซส์ก็น่าจะ ไซส์ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 โล ได้ไหม คนไปเอาที่ช้อนนานจังวะ แสดงว่าที่ต่อตอนแรกนี่ไม่ใช่ปลาม้านะครับผมเป็นปลากาย แต่ผมงงตรงนี้ปลากายกินลูกกุ้งครับ โอ้ยนานจังล่ะ <laughs> คนไปเอาที่ช้อนเรานานมากครับผมไม่กล้ายกนะ เพราะว่ามันตัวก็พอมีไซส์อยู่โอเคครับเดี๋ยวค่อยดูอีกทีตอนเอาขึ้นแล้วกันนะครับผม
ใหญ่มาก
เป็นปลากายนะครับผม กินลูกกุ้งครับตัวนี้ ก็ประมาณ น่าจะประมาณ 2-3 โลครับผมนึกว่าปลาม้าใหญ่แล้วผมก็อัดใหญ่เลยเพราะกลัวมันหลุดนะครับผมรู้เป็นปลากายไม่อัดหรอกครับปล่อยเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวปลดปลานะครับน่าจะกินลึกด้วย อุ้ย ครับผม โอ้ยหนีบมือ ผมฟองฟอดครับฟองฟอด เรียบร้อยโอ้ยหนีบหนีบหนีบ ครับผมตัวนี้เต็มปากครับ ผม ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ครับจะไม่ได้นับ
สาม
ตัวนี้หลุดรูไหมเนี่ย
ไปที่สาม ไม่หรอ
ตัวที่4ดิก็หลุดไปตัวนึงไง1 2 3แล้วหลุดไปนั้นเป็นตัวที่ 4 อ๋อโอเค
ไม่เกี่ยวอันนั้น
เอาไว้นี้แล้วกัน ผมตอนนี้ก็เวลา 4 ทุ่มแล้วนะครับก็เริ่มเงียบแล้วผมณตอนนี้นะผมได้แค่ปลา1ตัวคือปลากาย ที่มากินลูกกุ้งนะครับผมที่เหลือคือตกได้กุ้งหมดเลยครับผมณตอนนี้คือยังไม่ได้ปลาเล็กปลากระมังปลาตะโกกปลาตะเพียนนี่คือยังไม่ได้สักตัวนะครับ แต่ถามว่ามีตอดไม่มีนะครับผมแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นกุ้งหรือปลาที่ตอดเพราะว่าตอนนี้กุ้งมันเป็นช่วงที่กุ้งเข้า นะครับผม ก็คือตีลำก็ได้กุ้งตีเบ็ดตกกุ้งก็ได้กุ้งนะครับผม ก็เมื่อกี้ก็หย่อนคันจิ๋วของเราไปก็มีตอดครับมีดึงแต่ก็ยกไม่ทันนะครับ คือตอนนี้ลูกกุ้งอ่ะ ไม่มีตอดเลยนะครับก็เลยตอนนี้เหลือตีแค่คันเดียว ที่ตีลูกกุ้งคันยาวก็คือเก็บไปละ เพราะว่าตอนนี้คือน้ำมันเปลี่ยนทางแล้วคือตอเยอะพอสมควรครับมีทั้งซ้ายและขวาเลยพื้นที่เลยน้อยลง ผมก็เลย เก็บคันยาวไปก่อนตีแค่คันสั้นๆครับตีไกลๆเข้าไว้ ครับผมตีใกล้ไม่ได้ติด ครับผม โอเคครับดูต่อไปดูซิว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็เวลาเที่ยงคืนนะครับ น้ำขึ้นเยอะมากครับผมตอนนี้แล้วก็แรงมากด้วย คือผมเอามาแต่เบ็ดคันเล็กใช่ไหมฮะ ก็คือตอนนี้ตีหน้าแพไม่ได้เลยเพราะว่าน้ำแรงมาก ตะกั่วก็ลูกเล็ก พัดเข้าริมติด ตรงติดตอเละเทะไปหมดตะกั่ว แล้วก็ตอนนี้ขาดไปแล้วครับผมก็เลยยังมี ตีหน้าแพ2คันนะครับผมแล้วก็ตีปลาม้าข้างๆแพคันหนึ่งตี ตกกุ้งนะครับผม มีข้างๆคันหนึ่งกับข้างหลังคันหนึ่ง คือตอนนี้คันยาวก็คือเก็บไปแล้วเพราะว่า ใส่ตะกั่วเล็กตั้งใจตกปลาม้าแล้วคือน้ำแรง นะครับผม แล้วปลาม้าก็ไม่มีต่อก็เลยเก็บไปก่อนเพราะว่า อุปกรณ์มันน้อยครับถ้าขาดอีกหักอีกเดี๋ยวจะไม่มีตกกัน ก็เดี๋ยวรอ ช่วงน้ำลงนะครับผมเดี๋ยวค่อยตกกันอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ ตีประคองไปก่อนเผื่อได้ตัวเพิ่มนะครับผมแต่คือตอนนี้เงียบหมดเลย ไม่มีต่อเลยนะครับผมกุ้งก็เงียบตีตะกร้อก็เงียบเงียบทุกอย่างโอเคครับสู้ต่อไปลุย ตอนนี้ก็ จะตี 4นะครับ ก็ ตั้งแต่ได้ปลากายมาได้กุ้งมาก็เงียบเลยครับปลาม้าไม่มีต่อเลย ครับผม ตอนนี้ก็คือเงียบหมดเลยนะครับผมแต่น้ำขึ้น แต่น้ำเริ่มขึ้นก็คือเงียบเลย นะครับ ก็ไม่มีมาต่ออีกเลยกุ้งก็ไม่กินอีกเลยตีอะไรไป ตอนนี้ตีอะไรไปก็ไม่ประโยชน์เลยครับผมไม่ว่าจะเป็นตี ลูกปลาลูกกุ้ง ตีลำตีตะกร้อครับผมตีไส้เดือนก็ไม่มีกินนะครับผมเงียบไปทุกอย่างเลยครับผม ก็เดี๋ยวเราสักพักครับถ้ายังไม่กินอีกก็คงต้องหนีเข้านอน ตอนนี้เริ่มง่วงแล้วครับผมไปครับลุย ผมตอนนี้ก็สว่างแล้วครับยังไม่ได้นอนเลย ก็กะว่าจะนอนนะครับปลา ก็มีปลามาต่อเรื่อยๆนะครับผมปลามาก็ ดันมากินเราตอนใกล้เช้า ดึงอยู่2ทีนะครับผม2คัน คันละทีแล้วก็หายสรุปเช้าเลยครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแผนแล้วครับตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นตีตะกร้อ2แล้วครับผม แล้วก็แต่จะมีลูกปลาอยู่1ก็ยังตีค้างไว้อยู่ น่าจะยังพอใช้ยังใช้งานได้อยู่ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนคันตกกุ้ง ครับผม คันตกกุ้งที่ใหญ่ๆหน่อยจะเปลี่ยนตีตะกร้อนะครับแล้วก็อันไหนคันเล็กก็เดี๋ยวก็เก็บเลย ครับผม ก็เดี๋ยวลองลุยสักพักหนึ่งครับถ้า พอแดดเริ่มออกปลาก็จะเริ่มไม่กินก็เดี๋ยวนอน ค่อยลุยกันต่อโอเคครับลุย จึ๊บครับผม ได้กระมังเล็กๆมาหนึ่งตัวนะครับ ตั้งแต่น้ำ ขึ้นจนน้ำลงเพิ่งจะได้เห็นหน้าปลาครับผม ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวแค่นี้ คือซึ่งแบบ จึกมากครับ <laughs> โอ้โห 7 โมงเช้าแล้ว ก็ได้มาแล้วครับปลาหนึ่งตัวในตอนเช้าเป็นปลากระมัง ตัวเล็กๆหนึ่งตัวก็คงพอก่อนเนี่ยครับ บ่งบอกเลยว่าปลาไม่ค่อยกินนะครับผมก็เดี๋ยว นอนก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวตื่นมาเดี๋ยวค่อยลุยกันต่อ ตัวเนี้ยง่วงแล้วไม่ไหวแล้วครับ <laughs> จะหลับโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับก็ เริ่มตกกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมแต่ก็เงียบนะครับผมตีไป2ไม้เป็นตีตะกร้อนะครับผมก็มีแค่ต่อๆนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ ไม่สามารถถ่ายข้างนอกได้นะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะมีจัดงานบวชหรือสักอย่างครับผม ร้องเพลงกันดังลั่นจนถึงฝั่งนี้นะครับดัง ดังแบบว่าฟังรู้เรื่องอะครับว่ามันเป็นเพลง อะไรเงี้ยครับผมก็เลย กลัวจะโดนลิขสิทธิ์นะครับผม ก็เลยต้องเข้ามาถ่ายข้างใน ก็เดี๋ยว คงถ่ายถ้าผมได้ปลาคงถ่ายแค่ตอนที่ได้ปลาแล้วก็เดี๋ยวเอาเสียงเพลงกบนะครับเพราะว่าดังจริงๆครับผมนั่งตรงนี้ยังได้ยินแบบจะร้องตามอยู่แล้วตอนนี้ ดังมากโอ้โหอยากรู้จริงงานอะไรโอเคครับลุยกันต่อ ลุย ภารกิจของวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ช่วงกลางวันก็ไม่ได้ตกเลยนะครับผม ถามว่าตกไหมก็ตกครับตีไปแค่คัน2คันตีตะกร้อไปนะครับผมก็ไม่มีต่อนะครับผมมีปลาเล็กมากุ้งกิ้งนิดหน่อยแต่คือก็ไม่มีกินนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ตรงข้ามครับผมร้านอาหารตรงข้ามเปิดเพลงเสียงดังมากนะครับผมก็เลยทำให้ไม่สามารถถ่ายได้ไม่สามารถกดได้เนี่ยณตอนนี้ก็ <laughs> เริ่มเปิดแล้วผมอุตส่าห์หาช่วงที่เขาเงียบนะครับเขาหยุดก็ จะมาถ่ายคลิปจบนะครับผมก็ตอนนี้เริ่มจะเปิดแล้วโอเคเรามาเล่นกันดีกว่าครับ ก่อนที่เขาจะร้องเพลงกันอีกครับ วันนี้ก็ได้ ไม่ค่อยได้ปลาเลยนะครับผมได้ปลากรายมาตัวดึง ที่เหลือเป็นกุ้งหมดเลยครับผมพวกปลากระมงกระมังก็ได้มาตัวเดียวแล้วก็ไม่ได้อีกเลยนะครับผมได้ช่วงเช้าตัวเดียวเท่านั้นเองครับผม ก็เป็นธรรมดาครับช่วงน้ำทะเลหนุนครับผมปลาก็จะไม่ค่อยกิน ก็จะเป็นกุ้งก็ส่วนใหญ่ก็เลยจริงๆวันนี้ก็เน้นว่าตกกุ้งนั่นแหละครับ แต่ว่า เสียดายครับตอนแรกๆนี่คือตียังไงก็กินตีไปเนี่ยกิ้งกิ้งนิดหน่อยนี่คือกุ้งแหละ แต่พอน้ำขึ้นปุ๊บนะครับผม เงียบเลยครับผมเด็ดหมดเลยครับผมไม่มีต่ออีกเลยครับผมกุ้งก็ไม่กิน นะครับผมก็เป็นประมาณสัก 3-4 ทุ่มมั้งน้ำเริ่มขึ้นก็กินแค่ช่วง ขึ้นแค่แป๊บๆช่วงแป๊บๆที่ขึ้นเนี่ยกินอยู่ หลังจากนั้นมาคือไม่กินอีกเลยก็คงเป็นเพราะน้ำทะเลหนุนนะครับผมก็คงดันกุ้งดันปลาไปหมดนะครับผมก็เดี๋ยวมาดู ผลงานแค่เพียงปลากายแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ถ้าถ่ายกุ้งด้วยคงไม่ทันครับร้องเพลงนะครับนะครับผม ก็ปลากายก็ได้ไซส์นี้ครับประมาณ น่าจะประมาณสัก2 โลผมว่าน่าจะไม่เกินนี้เพราะเนี่ยอันนี้คือฝ่ามือนะครับผม ก็น่าจะประมาณสัก2 โลได้นะครับผมแต่ก็ ขึ้นมาแป๊บเดียวตายเลยนะครับ ก็เป็นธรรมชาติของปลากายเนอะแป๊บเดียวก็ตายแล้ว ถามว่าใหญ่ไหมก็ตัวนี้ก็ กำลังกินนะครับผม ก็ถือว่าโอเค ครับผม แล้วก็เหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้ กติกาเดิมครับพิมพ์คำว่าเอานะครับผมคนแรกนะรับไปเลยครับกบสายตัวนี้นะครับ ของ SP นะครับผม ก็แจกฟรีไปเลยนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็ใครอยากได้ก็กดเข้ามานะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับก่อนที่เขาจะร้องเพลงกันอีกครับสวัสดีครับบ๊ายบาย